หมดแล้วเหรอ
เริ่มเมื่อแล้ว เลยเกมผมจะจบหังกับพวกอันเกม
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม
โอ้ขาจะนมมันขึ้นใหญ่เถอะวะ
ครับ ตัวนี้เป็นว่าวขนาดสองเมตรนะครับ ตัวสีม่วงครับผม ครับ ตัวใหม่ครับที่เพิ่งทำเสร็จ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ตรงกับวันลอยวันลอยกระทงกันบ่เพื่อน วันลอยกระทงครับ วันที่หนุ่มสาวครับ ครับ
ครับผม
ครับ เอาเอาขวดเดียวออกติดลิขสิทธิ์ ครับ ครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ
ให้กูซื้อให้อยู่บ่ดิ
จะเป็นยังไง อ่ะ ไปเรื่อยกันเลย เดี๋ยวมาชมนะครับ ตัวใหม่ครับ ตัวนี้
ผมบอกเลยเดี๋ยวกูตาม
สองเมตรครับผม ไปยังมา มึงถือกินได้กันเลยเพื่อนขวดความ ถือกิน ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวใหม่ครับ จะเป็นยังไงครับผม เหมือนพ่อกันกับพ่อนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นไหมครับ ตัวใหม่ครับ ตัวสีม่วง จะ test เดียวจะ test เดียวไหมครับ หรือจะสอง test ครับเดี๋ยวเขาภาวนาขอให้เป็น test เดียวนะครับ ตัวใหม่ครับสองสองเมตรครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็ แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดเชียงรายนะครับ พี่น้องทางภาคใต้เอ้ยภาคเหนือ ไปเล่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับ ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ไว้ครับ อ่าว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวมาชมมาดูกันครับจะเป็นไงครับ วันนี้ลมดีลมดีลมดีป่ะเพื่อนมาเนี่ย
ร่มดีเพื่อนร่มดี
โอ้ลมดีมาก
สุดยอดเลย นี่ครับ
ได้กระทงนะครับเนาะ
แม่ครับเราต้องครับ
แต่คนมีคู่ไม่รู้หรอกครับผมคนดูกี่คน
<laughs> เราไม่มีคู่ใช่ไหมเพื่อน
อ่าคนไม่มีคนมีคู่ไม่รู้หรอก
คนเรารอคือคือบ่มีผู้คือบ่มีผู้วะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน
ครับผมครับผมมาดูกันนะครับ
คนดูกี่คน
คนดูหกคนครับห้าคนแล้วตอนนี้
สงสัยไปลอยกระทงกันหมดนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน เออจังหวะพี่น้องเอ้ย คันคันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ขออย่าให้แต่งให้แต่งแค่เทื่อเดียวเด้อครับ ครับอย่าให้แต่งหลายครับ คิดว่ายังไงครับช่างช่างไฟดิ
โอ้สำหรับเราสั่งเก่งสุดยอดแล้วครับ
โอ้
ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับผมขอบคุณครับ จุฬา ลองจุฬานะครับผมของช่างเจ๋งนะครับผม
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู
เบาภาษากลางมันเป็นได้เบาอีสานได้บ่ครับ เกินสุดยอดครับผมนี่
เดี๋ยวมามึง
แลนขางมาแล้วเบิ้งวิวครับทิวทัศน์ครับนี่ถนนหนทางครับผม นี่ครับเพื่อนกำลังสีแดงเลยนะครับผม
ไปครับเอานะครับ
เอาละครับอ้าวพร้อมครับผมเอา เออครับ ฟัง ฟังเสียงให้ไว้นะครับผม เอาละครับทางเก่งเพิ่นอันนี้นะครับ อ่าเพิ่นกำลังสาวอยู่นะครับนี่เพิ่นสาวอยู่ครับ สาวเสือก ลมบ่ถึงบ่ครับ เมื่อทางเก่งลมบ่ถึงบ่ แม่ครับแป๊บนึงนะครับผม หึ เอาไปลงไปครับ เดินตามเลย ไปดูกันเลยครับ ผมบ่เก่งบอกได้นะครับบอก ภาษาอีสานดีกว่านะครับ นี่พวกผมมาล่องอยู่นี่ครับข่างอันนี้ครับผม สุดยอดคุ้มเพื่อนครับ บ่าวครับสีทรงออกครับ คืนดีครับ งามพร้อมครับ บ่าวต้องล่องนะครับถ้าบ่ล่องบ่ส่งให้ลูกค้านะครับผมต้องล่องเกินเบิดขึ้นสดแจงนะครับจึงสิส่งให้ลูกค้าครับสร้าง สร้างเจ๋งบอกว่าครับ สร้างเจ๋งเพิ่นบอกว่าต้องล่องนะครับผมขึ้นสอดแจงสร้างเจ๋งยังสิส่งนะครับผมถ้าบ่ผ่านมาตรฐานสร้างเจ๋งบ่ส่งนะครับผม เตะ เตะบ่ ครับ นี่ช่างรักครับผม รักแท้ไหมพี่วันนี้ รักแท้ครับนี่ครับช่างเก่งครับ วันนี้เราไม่ไม่ลอยกระทงนะครับวันนี้เรามา เล่นเบา จุฬาที่สวยนะครับผมดูได้ครับผม
อยากกินไปฟังผลเนาะ
ความสวยครับ ดูนะครับความสวยครับ
เกลือนดีๆเย็นบ่ มันเกลือนมากฟังนี้จริง
ช่างเก่งครับช่างเก่ง
ร่มดีครับผมร่มดีครับ สุดยอดนะครับร่มทึ่งดีครับผม ครับกำลังแก้อันนี้อันนี้ครับ
แกเข้ามาอยู่
แก้เข้าไหมครับ
โอ้
ดูได้ละเอียดเบาด้วยครับผมนี่หัวธนูดี ดีครับผม ครับเบาติดนี่ครับ สุดยอดของความนี่ครับ
เฮ้ยอยู่ใกล้รักวะ
ดูได้ครับ บ่าวสร้างเจ๋งคนอุบลนะครับผมนี่ ตัวนี้ ลำนี่เท่าไหร่นี่สร้างเจ๋งบอกเพิ่นเนี่ย บอกบอกแม่ความสูงความยาวแม่
เอ่อว่าตัวนี้สองเมตรครับผม
สองเมตร
ความสูงอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ
ครับผมนี่ครับ เห็นไปแล้วเนาะครับเนาะบางหันเนาะบ่าวสร้างเจ๋งเนาะครับเนาะ ความงามครับ
พอดีมู มูหัวไทยมันเด่นนั่นเนี่ยครับ
ครับ ความงามมันมีที่ตีเนาะสร้างเจ๋งเนาะ แต่บ่เสียตรวจสอบได้ก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวแต่คนมอง
ครับแล้วแต่คนมอง ครับ นี่ครับสร้างเจ๋งคนอุบลนะครับผมบ่าวเจ๋งคนอุบลครับติดตามช่องเพิ่นก็ได้นะครับ บ่าวเจ๋งครับถ้าผู้ใดอยากสนใจแบบว่าเฮ็ดธนูบ่าวหรืออิหยังก็ได้ไปติดตามช่องเพิ่นได้นะครับเพิ่น อันนี้เพิ่นสิบอกว่าหยังถือสีซิดเบ็ดหรืออิหยังก็ได้ครับไม่มีปัญหา แต่ว่าฮอดยามหน้านี้เพิ่นสิแล่นบ่าวเด้ครับ เอาบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
เอาไป
เฮ้ย แล่นนำครับ ไปแล้วครับเสียงธนูครับ สักบ้างครับธนูครับ โอ้ โอ้อย่างนี้ครับ ยังไง โอ้ยเมื่อยเว้ยเรียน เรียนทำนี่
ถือคู่ให้กูเนี่ยถือมาลุม
ฮะ
ถือคู่ถือถือคู่พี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 ่
ถือกูไปรุมบ่ เอา โอ้ยเสียงธนูวะโพดเถอะวะ เห็นเบาปะครับบ่เห็นหรอกครับมันเหมือด <laughs> บอลลำนี่ใหญ่ครับสองเมตรกว่าด้วยครับผม สร้างเจ๋งคนอุบลนะครับ เมื่อนะครับมันยังไม่เห็นดอก <laughs> นี่ครับ แล่นจากหัวทางนะครับผมนี่ เข่าพระท่านนี่เกี่ยวครับร่องเบาครับ สุดยอดในการล่องนี่นี่ ขึ้นสวยครับขึ้นดีครับผม แต่ว่าถ้าอยากเห็นยามมื้อเช้าอยู่ครับ ความงามนี่ ไว้ได้ทางเจ๋ง
ของบ่หอดต้องเปรียบมันเป็นแบบมันจะจำว่าไปเถอะ
แม่นเลย นี่ครับ สร้างเพื่อนบ้าน
พื้นที่
นิ่งครับ
พื้นที่มีจำกัด
นี่ครับโอ้ยอยากเห็นยามมื้อเช้าเด้เนาะขึ้นจังซี่เนาะถ้ามีลมยามมื้อเช้าเนาะ เป็นไงเขาสร้าง เอาเลยครับนี่ พื้นที่บ้านผมไม่ค่อยมีปานใดนะครับ มีแต่ถนนหนทางครับ นี่ครับ โอ้ยเสียงกระดูว่าคือบทแต่ว่า โทรมา บ่เห็นบ่เห็นบ่าวว่ะ
หนังมาขึ้นไม่เสียงเสียงนึง
ฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนหากูตอนไหนนี่
กูจะออกไปหาจักหน่อยนี่เฮ้ยบ้าน
เอออยู่หน้าบ้านเฮาเนี่ย
เออเดี๋ยวแล้วแลนมาก่อนบ้าน แลนมาก่อนแลนมาก่อนนี่ โอ้ยบ่าวเขาขึ้นบักดีเรื่องนี้เอาสร้างเก่งนี่เอาคนอุบลนี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่าวเขานี่
ผ่าปากครับผ่าปากกูบอกมึงเอาหยังเพื่อนกูบ่ได้ยิน
แค่นี้ละ มาลองบ่ายเขาก่อน บ่าวเขาสุดยอดดีๆ โอ้ยแสงธนู จับเข้าอยู่บนนี้จับเข้าอยู่บนนี้ถ่ายลงจับเข้า จุฬาครับจับเข้าเด้อจับเข้าเด้อครับจุฬานี่ครับ
เนี่ยอยู่
เอ้ยยังอยู่บ่
ว่ามันหอดลม
จับเข้าครับ
พื้นที่มีจำกัดใครเห็นมาวะ
ท่านี่ นี่ครับเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่จับเข้าเด้อครับนี่ สาวมาสาวมา จับเข้าบ่ครับจับเข้าบ่ครับจุฬานี่ครับ จับเข้า จุฬาจับเข้า โอ้ย อีกน้อยนึงครับจังที่จะจับเข้า อุ้ยถือว่าสุดยอดเลยดิรัน เมื่อเกินสามเก้า เป็นยังไงครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผม สร้างเก่งคนอุบลนะครับผม สร้างเก่งคนอุบลนะครับ นี่ครับเรียนเบานี่อยู่ข้างหนทางไงด้วยครับมันทางไปยโสครับ ถ้าผู้ใดมาอันผ่านมาเนี่ยแวะ แวะอันดื่มได้ก็ได้ครับมันหงจ๋าด้วยครับผม หงจ๋าด้วยครับ แวะได้ครับ ร้านในย่างอร่อยอร่อยครับหงจ๋าครับผมนี่ มาผ่านทางนี่แวะได้ด้วยครับถ้าสิเมื่อยโสหรือเครื่องในยังก็ได้แวะได้ด้วยครับผม ห่านละลอยครับเนื้อย่างของจ๋านะครับแซ่บดีครับผม มาเสียกันลองมาเสียบเมืองได้ครับผมนี่ ไปได้ไปได้ครับผม นี่เบิ้งว่าทางเอ้นี่ทำดีแลนบาวครับพวกผมนี่แม่นมาเพื่อน
เนี่ยครับ
หนักนะ <laughs> ครับ
ต้องมีคน แต่คน ต้องมีคน
สี่ เดินที่แหลกลายอยู่
หลังจากแล่นเมื่อกี้ครับพี่น้อง
ครับผม
ครับหลังจากที่แล่นเมื่อกี้คือแบบว่า
สัตว์จะปะ อ่ะ
ล่มล่มมันอยู่สูงนะครับบานนี้ล่มลุมมันมีมีแต่ล่มบนครับบานนี้พื้นที่มีบ่จำกัดครับที่จำกัดเนาะครับอีกอย่างหนึ่งว่าตัวนึงปลูกข้างบนครับบานนี้แล่นไปก็บ่ได้ครับย่านมันไปตัดกันขาดครับ
แม่ครับเพราะว่านี่แลนเบาทั้งบนทั้งอีกลำอีกลำหนึ่งกันนะครับแลนก้อนหนานั่นอีกแล้วครับ
ก็เลยดันมาขึ้นสุดบ่ได้ครับ
แม่นสีแดงต้อยเนาะ
สีร่องเรียนหนึ่งบานนี้ก็
นี่ ตัวนี้จุฬาตัวนี้สวยเลยสร้างเจ๋งประมูลเท่าไหร่นี่
โอ้ตัวนี้บ่ได้ขายครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้จะไว้ส่งเขาบ่ หรือจังไหน
เดี๋ยว
บะม่วนบะม่วนไหนเด้อครับตัวนี้ครับบาวตัวนี้ลำนี่ครับ ครับเบิ่งเสื้อครับเบิ่งแต่เสื้อครับลำใหญ่ครับโค้งสร้างสวยครับนี่ ไป บู๊ยเสียงธนู นี่ครับนั่น ขอคำชี้แนะครับสร้างเจ๋งเพิ่นเด้อครับผมถามเพิ่นได้ตลอดเด้อครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมแล้วสร้างเจ๋งเพิ่นสิตอบเด้อครับ โอ้ยนิ่งนะ บ่ขึ้นถึงแล้วบ่ ถึงแล้ว อยากเห็นน้ำบ่เช้าเนี่ยขึ้นดี ครับ สร้างเจ๋งนะครับเพิ่นนี่เพิ่นกำลังดึงบาวอยู่นะครับผมนี่จูเป็นจูเป็นบ่อสร้างเจ๋ง
ลมล่างวะพี่
<laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวจะมึงร่มบนครับพี่น้อง
แม่น อู้วิว นี่ครับแล่นแบบเทียนะครับผมบ่ได้แล่นไกลหรอกครับสร้างเจ๋งมันมาแล่นข้างๆบ้านเพิ่นก็แล่นได้ครับผมนี่ ข้างถนนหนทางเลยครับผมนี่ หนทางไงเลยครับผมนี่
ไปลงไปลุ่มไป
ฮะ
ไป
บัวลุย ครับ ครับเส้นทางนะครับผมนี่ บ่ได้ว่าแลนธรรมดาเด้ครับแลนแบบ เสียงไพ่ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าพื้นที่เขาครับกว้างไงครับผม บูครับแลนเบาได้บ่มีปัญหาครับบ่มีอุบัติเหตุบ่มีหยังครับแลนอยู่นี่ครับ บ่มีตกใส่รถบ่มีตกใส่บ้านคนครับเพราะว่าหนึ่งผมบอกผมนั่นสังเกตไปเบิดแล้วครับบ่มีสามารถที่ไปตกใส่บ้านคนได้นะครับ เพราะว่าถ้าที่ไหนถ้าถ้าบ่เชื่อก็บ่เบิ่งพื้นที่ก็ได้ครับผมเห็นบ่สร้างเก่ง ตามทางเก่งก็ได้ครับเพราะว่าแล่นนี่ปุ๊บนี่หนึ่งเฮาก็ต้องห่วงบ้านคนนำกันนะกับรถหน้าบ่ได้ตกไปยังครับเบิ่งถนนนี่เพราะว่าสร้างเก่งเพิ่นคำนวณไปแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งพื้นที่พวกผมแล่นนี่อยากให้ไม่เห็นยามมื้อเช้านะครับบ่เดินแล่นนี่สิเป็นจังไดนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังไล่เสือกแป๊บนึง
งานสร้างเกมเพิ่นครับ มีหยังถามสร้างเกมเพิ่นได้ครับ
กำลังไล่เสือกครับปล่อยเสือกครับ
ถือร่มแห้งเลยเนาะแบบจูบจะจูบพะโลวะ แต่ว่าขอโทษนะครับผู้ใดฟังภาษาอีสานบ่ออกผมก็ขอโทษนะครับ <laughs> เว้าภาษาไทยบ่เป็นนะนะบ่เป็นเป็นอีสานนะครับ ครับ เห็นสัตว์ นี่ครับได้เสียงเสียงธนูครับ ผ่านเพื่อ สุดยอดเลย ดูอยู่กี่นี่ แม่ครับ ถึงลมได้แบบหนักเลยเบิ่งเบิ่งเป็นจะจูบพะโลเอา เมื่อให้กูถือใส่แห่ลักถือถ้ากูบ่ถือดอกกูจะปิวไปน้ำลมพุ่นน่ะ
ไทยมาหากูไทยผมไทย
ไม่เห็น นี่ครับ นี่สร้างลาครับผม
ไปหมอ
โอ้สาระคือไปหลายขาย
บ่เห็นเลย <laughs> บูสั้นเนี่ยเอาครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เมื่อกี้หลังจากเข้าร่องครับมันก็ ไม่ค่อยอยาก
ถือร่มแห้งนิ่งเนาะ
มันมันมันปรับเข้าเข้าเดี๋ยวเลย
เมียนถือร่มแห้งนิ่งแห้ง
ครับ
ปรับเข้าเข้าเดี๋ยว
ครับเอาแค่นี้เนาะครับเนาะสำหรับตัวนี้ครับถ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดครับสไลด์ครับสไครกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังกำลังใจผมนี่นะครับก็บ่าวเจ๋งคนอุบลครับครับหลังจากเขาเทสเทื่อแรกอ่ะล่มล่มรางไม่มีครับมีแต่ล่มบนครับพื้นที่มีจำกัดนะครับเนาะ ครับเอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ